บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย ThanachartBoonmee ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์ปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเทศ หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตลาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัคขโมคทังสเคกาเมจรูเปคีริสิขะระตะเตจันตลิเขวิมาเนทิเประเทจคาเมตลุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเคเต ภูมิมาจายันตุเทวาชลทะละวิสเมยัคขคันทัพพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทหดบทสวดมหากรุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสเมงมหาวันเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตหิวิภูสเตหิตเปเวหารันติหิทัสหิจโลกาสาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตาโหนติ ภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอะตะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเวหะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจายันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกเมตวาภควโตเตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะทะโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมาทิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคะวะโตปุตะ ปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธัมมะสัมมยังทังคิตายิวะ อปราชิตาสังคันติอาตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิคะเหตวาอินทียานิลักขันติปันทิตาติอะโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง อิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลิคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทัน ตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูยนะ ภิกขเวทะสัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุงเสยยะถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเย เสยยะถาปิมายหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมะนะสิกโรธภาสิสามิติเอวัมภัตเตติโขเตภิกขุภควโตปัจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัตตามิยัตถภูมิมาตถสิตาเยสิตากิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุติหาวาสตินาโลมะหังสาภิสัมปุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปะสันนะมะนาวิลาภุโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตตวามันตยิสถาสาวเกสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตตวาพุทธสัสสะนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกตตะมัทธขุงสะหัสสังอะ อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุภาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะยะขาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตอิทิมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวันนะมันโตยัสสติโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังเวโยนังสตสหัสสังยักขานัง ปะยิลุปาสติกุมิโลราชคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตะรัตโทปาสาสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาวโรอินทมานา มหาปลาอิทิมันโตหิติมันโตวนะมันโตอสัสสิโนวัฒมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาวโรอินทมานามหาปลาอิทิมันโตหิติมันโตวนะมันโตอสัสสิโนวัฒมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิ มันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาวโรอินทมนามหาปลาอิทิมันโตหิติมันโตวนะมันโตอสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาวโรอินทมนามหาปลาอิทิมันโตหิติมันโตวนะมันโตอสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตาลัทโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโค กุเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลลมานาถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโค วัญจนิกาสถา มายากุเวนทุเวเวนทุวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามเสโตจะกินุมันทุนิมินทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนทัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชตาอิเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุ พิ โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากรรมพระรัตสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายทัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเจทหัสสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักโข เวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาติสุปันนะโตเขมมะกาติพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชามาพิตมาอสุราเทนะเวคาสาเวปาจิติสุติติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตันจะพะลิปุตานังสเปเวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจะ ยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายาตเพนานาตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันตวานวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานัคขตานิปุลกิตวาอาโคมันทวะลาหกาวะโสนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสากายาตเพนานันตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนะวันโตสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอาทาคูสาภูเทวาชลมัคคิ สิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาโคอาโควาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาตเพนานันตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนะวันโตสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมา นามหาสัมมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติกาถาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตาวาสิโนปาลขามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาตเพนานันตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหโอทาตะกายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหาละคชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัจติทัสเสเตทัสสากายาตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนะวันโตสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงวิหุนังสัมมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยะสัสสิโนสัมปิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาตวานิมมานรสิโนอาคูอาถาคูปะละนิมมิตาทัสเสเตทัสสากายาตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนะวันโตสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงวิหุนังสัมมิติงวนัง สันเถเตเทวนิกายาตเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาขันฉุงเยจันเยสติสาสห ปะวุฒชาติมะกีลังอุคตินะมนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอาทิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาภิตินทติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยัสสิโสทะเตทะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ กัณหัสถะ พันธะทะ ราเคนะ พันธะมัทธโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสะยิ ปานินา ตะละมาหะจะสะลัง กัตตวานะ เพระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวติ สังกุโธ อะสยัง วะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวะกิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สะระเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อิจยุง สัพเพวิชิตะสังขามา พยาติตายะสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะกะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุ ราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวะ รุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชายาชัยยะชัยยะธรณีสันตินทาชัยยะชัยยะมังคลาดัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะสุธัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกะ เอเตนะ ชยเตเชนะ ชยสุตถี ภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะ โหตุเตชยมังคลังชย ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุวิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะละพันตเถปทักขิเนเอเตอัตถ รัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปะวัสสันตุวสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง <coughs> บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถียังวิหะระติเชตะวเนอนาคปินท ติกัตตะอะระเมตัตตะระโขภิภควาภิกขูอามันเตสิภิกขโวติ ภัททันเตติเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเปสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโลนติสเปสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเปสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสัมเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวะระติ วิภะชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะ สาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสัมเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวะระติ วิภะชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนาเต ภิกขู ภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นานะวาคะเมยะ นะปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทามนุพลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจจะมาตปัง โกธัญญามรณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอาจิกกะเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรม นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามลิตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโย ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเตสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าต้นไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <coughs> บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุตา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ ญาตาสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามัตตินังสมิชฌันตุ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต คณิมยะอิติภวา นะโมโพธิสัตโต คณิมยะอิติภวา นะโมโพธิสัตโต คณิมยะอิติภวา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสิเนทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาสดถิงกะโรนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุ เตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปบาติกานิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ทาจุติลัง สตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสะ มะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัตตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตละชังนิจจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังละหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมความว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาท น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสำเร็จได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผล ให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ